Yeah, I know what time it is. It's on, fool.
คัดเดิมเนี่ย โอ้ย แป๊บเดียวร้อยสี่อะ ดึงดีอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนี่ ดูห้องเครื่อง <laughs> แห้งๆเลยอันเนี้ยมันดึงดีอยู่แล้วน้อง โอ้ยคัดเดิมอะไรวะเนี่ย โอ้ยรอบแปดพันเลยเหรอ
แปดพันเก้าพี่
โอ้โห เชี่ย คันนี้สเปคเดียวกันเลยเนี่ย สเปคเดียวกันกับของพี่ใช่ไหมแคมใช่ไหม ที่พวกล่อไปแปดพัน
ของผมแคมสูงกว่าของพี่
อืมแคมสูงกว่า inner เลยอ่ะ ดูดิเนี่ยแม่งกระโดดไปเลยคลัตช์เดิม <laughs> ไอ้เชี่ยคลัตช์เดิมเลยวะเนี่ย น้องโม้เนี่ย
คัดเดิมพี่
โอ้ยตายแล้ว คลัตช์เดิมไม่กระโดดจากคลัตช์ไอ้ทองแดง อ๋ออันเนี้ยกล่องเดิม remap เนี่ยเราจูน วี วี ได้ด้วยเพราะว่าน้องก็เป็นคนเป็นเอาว่าเป็น
ใช่ครับ
tuner remap เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
อืม gen สองมัน remap แล้วมันจูน วี วี ได้นะแต่แต่กล่องกล่องสแตกล่องของพี่อ่ะ
ใช่พี่ stand มันยังจูน วี วี ที ไอ ไม่ได้พี่
อ๋อ
มันได้คือได้ละเอียดตรงจูนไฟจูนน้ำมันได้ละเอียดกว่าเพราะว่าหน้าตารางมันเยอะกว่า
อ๋อ
มันเสถียรกว่า
คือคือสรุปแล้วเนี่ย gen สองอะแรงก็เพราะกล่องมันทำได้อะไรอะไรได้เยอะกล่องเดิมมันทำได้เยอะแต่กล่อง
ใช่พี่ใช่ ใช่
gen หนึ่งอะทำไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าของ gen หนึ่งเนี่ยอยากจะทำให้มันเหมือน gen สองก็คือต้องหากล่องที่จูน อี วี ได้เพราะจูน อีวีสำคัญเหมือนกัน
ใช่ก็คือใช่พี่ วี วี คือสำคัญ กับ Vios ที่สุดเลย
อืม
คือจูน วี วี มันได้ torque เพิ่มได้มาเพิ่ม
อืม
คือถ้ากล่องที่จูน วี วี ที ไอ ไม่ได้มันก็เหมือนจูนได้แค่ไฟน้ำมัน มันได้แรงม้า
อืม
ไม่มากเท่ากับ รถที่จูน วี วี ที ไอ ได้
อืม อี วี วี เนี่ยมันมันมีผลยังไงบ้างนะของน้อง อี วี วี ที ไอ เนี่ย
วี วีคือถ้าเราจูนถ้าเราจูนเป็นอ่ะ
อ่า
คือมันจะได้
อ่า
torque ตั้งแต่ ต้นเลยตั้งแต่หัวคันเร่งเลยพี่
ตั้งแต่ประมาณสักสามพัน
หลังสามพันคือหลุดพ้น loop ไปปั๊บเนี่ยกดปุ๊บรถมันจะมาเลย
หลังสามพัน มันจะแวดไปเลยใช่ไหม
ใช่พี่
คล้ายๆเทคใช่ไหม
ใช่ครับมันจะฟาดเลยแต่มันจะฟาดแรงก็ต่อเมื่อ พอรถมีแคมอ่ะมันจะดึงหลังรอบห้าหกพันขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
อืม อืมเป็นงี้นี่เองนะแล้วแล้วที่ว่าทำไมมันแบบมันฟาดแรงดีมากเลยแล้วแล้วน้องเปิดรอบไปแปดพันเนี่ยพี่เห็นเห็นมันต้องฟาดไปอย่างเงี้ยมันเครื่องมันไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่
อืมเออแม่งเอาเรื่องว่ะน่าอยากได้อย่างนี้บ้างว่ะ
ของผม ของผมมันมีแคมกับสปริงไงผมเลยเปิดรอบเยอะคือเครื่องเดิมอะมันเปิดได้เยอะคือก้านข้อดีคือก้านไม่ขาด
อ๋อก้านไม่ขาด
ใช่พี่แต่ถ้ารถมีกำลังอัดอย่างลูกเจ็ดหกอ่ะแล้วเปิดรอบเกินแปดพันห้ามีโอกาสก้านขาด
อืม
ใช่
เป็นอย่างเงี้ยนะ
remap ไป ลูกเจ็ดหกเนี่ยก้านขาด
อืม
เปิดรอบแปดพันห้านะแต่จังหวะนั้นพี่เขา change เกียร์แล้วเขา change ลงมาเกียร์สองอ่ะ แล้วก็คือจังหวะจะแซงรถแหละพี่แล้วแตกเลย
อ๋อมันรอบ มันนี่เกินมันเกียร์มันเกียร์รถเกียร์เยอะเกินต้องสักสามใช่ไหม
ใช่พี่ เกียร์ ใช่พี่ประมาณนั้นใช่ครับ
อืมอุ้ยแค่นี้ก็มันแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหลอกขอไปถ่ายห้องเครื่องก่อนดิ
ใช่นะ
อืมดูดูดิดูเครื่องดิ ดูดิเนี่ยเหลืองเหลืองเนี่ย โอ้โห โคตรหมกเลยเนี่ยมีแค่นี้เนี่ยมีมีมีแค่ ท่อไอ้กองเปลือยใช่ไหมน้อง
ใช่พี่
โอ้โหเฮีย
ไอดีเดิม
แต่ว่ามีแคมสปริง
แคมสปริงครับ
ลูกก้านเดิม remap กล่องเดิม
ใช่
ไม่มีกล่องพ่วง
ใช่พี่
โอเค หนึ่ง NZ หนึ่ง NZ Turbo ห้าร้อยม้าแป๊บนึงฟองรถมาเอาแบบธรรมดาพอแล้วพอรถรถน้องยังไม่ได้จูนนะ ถ่ายนะ โอเค โอ้ยสัตว์ โอเค หน้าอกแม่งจะพุ่งออกมา โอ้ยโอเค เฮ้ยเยอะแบบโอ้โห โคตรเดือดเลย เดี๋ยวรอรอมาดูตอนนี้อ่าตอนห้าร้อยม้าห้าร้อยห้าร้อยม้าบวกอุ้ยแค่นี้ก็เสียวแล้วนะฟ้องพอแล้วก็ได้ <laughs> มันดึงน่ากลัว
ใช่
Player hated bitches wanna put my pimpin' to the the Bless your fucking brains away while bullet bitches to your flesh. End up in my system, put a man into another level. Reaper dwells inside my body. Conversation with the devil. Wanna catch you sleeping, get you creeping with the Smith and Wesson feather rover. Gangsta teaching now you hoes a less. Kicking it with the killer niggas, popping cause gon' pop you hoes. And I cover everything standing Up on us and so obvious to see D S P, bitches on the set, bitches for you snitches, leaving them stitches in you hoes back. Ain't no love for the nigga like T double O N K I E. That's why my pressure niggas love to conversate with me. Ain't no need to feeling down, cause this shit get greater later. Feeling no remorse, I'm dogging all you fucking player.